ประสบการณ์ตรงเป๊กสัณณ์ชัย ดึงสติผู้ชายเจ้าชู้ระวังสิ่งนี้ พวกเจ้าชู้ฟังไว้ อย่าว่าพี่ไม่เตือนครองรักกันมานานกว่า 20 ปี ผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งสุขทั้งทุกข์สำหรับคู่ของธัญญาธัญเรศ กับสามีนักธุรกิจหนุ่ม เป๊กสัณณ์ชัย ที่ล่าสุดควงคู่มาเปิดใจเส้นทางความรัก และการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในรายการคุยแซ่บโชว์ซึ่งบางช่วงบางตอนการสัมภาษณ์หนิงปณิตาพิธีกรดำเนินรายการ ได้ยกคำถามสุดจี๊ดใจว่า พวกผู้ชายเจ้าชู้ที่ไปติดผู้หญิงหนักๆ จะสามารถเลิกกับเมียได้จริงหรอ เป๊กสัณณ์ชัย อยู่ที่เขาคิดเหมือนพี่คิดกับธัญญาแบบไหน ถ้าเราขาดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ หรือต้องการให้เป็นครอบครัวกันแบบนี้ เราก็คงต้องเลือกทำแบบนี้ แต่ถ้าเราคิดไม่ได้ เพราะลุ่มหลงไปชั่วขณะ หรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะทำให้ชีวิตเราพังไปเลยก็ได้ เราต้องเสียผู้หญิงคนนี้ไปเลย พี่จะไม่ยอมเสียผู้หญิงคนนี้ไป ถ้ายอมให้เสียไปเสียไปนานแล้ว